อีผู้หญิงไม่มียางอาย รู้ทั้งรู้ว่าผู้ชายเขามั่นหมายกับลูกผู้พี่ของตัวเองเอาไว้แล้ว ยังมาฆ่าไปอีกจนก็จน แถมยังหน้าด้าน ยายแป้นเคี้ยวหมากไปด่าไป กระทบกระเทียบแดกดันให้ลูกสะใภ้ ที่กำลังหุงข้าวอยู่ในครัวได้ยิน ฝ่ายวารีก็ไม่พูดตอบโต้ว่าอะไร ได้แต่พูดว่า แม่จะกินอะไร เดี๋ยวฉันจะทำให้ มีปัญญาทำไหมล่ะ มือห่างตีนห่างขนาดนี้ คงมีปัญญาหรอก เชอะ แกพูดทิ่มแทงซ้ำเข้าไปอีก โดยไม่สนใจความรู้สึกของลูกสะใภ้ ที่แกเกลียดลูกสะใภ้เรื่องก็มีอยู่ว่า แกมีลูกชายคนเดียวชื่อสมภพ เพิ่งเรียนจบมา แล้วรับราชการเป็นครูประชาบาล โรงเรียนใกล้ๆบ้าน แกกับตาเพิ่มได้ไปมั่นหมายลูกผู้พี่ของวารีไว้ จะให้ลูกชายแต่งงานกัน เพราะฝ่ายนั้นหน้าตาผิวพรรณดีกว่าวารี ทั้งๆที่มีเชื้อสายจีนผสมอยู่เหมือนกัน แต่ก็ขาวสวยกว่าวารี แถมยังมีสมบัติที่นามากมาย ไม่เหมือนวารีที่ยากจน มีนาน้อย มีพี่น้องหลายคน บ้านของวารีอยู่ฝั่งตรงข้ามคลองกับยายแป้น เป็นลูกสาวคนที่สอง ในจำนวนลูกทั้งหมด7 คน ในใจลึกๆ เธอแอบชอบครูสมภพมานานแล้ว แต่เธอเป็นผู้หญิง จะทำกิริยาออกนอกหน้าก็ไม่สมควร เรื่องนี้ยายปาด ญาติของครูสมภพพ่อจะมองออก จึงพูดกับวารีว่า วารีเอ้ย ข้าน่ะชอบเอ็ง เอ็งเป็นคนดี ขยันตัวเป็นเกลียว จิตใจเอ็งก็ดี อารมณ์ก็ดี ข้าอยากให้เอ็งได้กับสมภพหลานข้าจัง จะเป็นไปได้ยังไงล่ะป้า เขามั่นหมายกับลูกผู้พี่ฉันแล้ว อีกไม่นานก็คงจะแต่งกัน ไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวข้าจัดการเอง อยู่ที่เอ็งว่ารักหลานข้าจริงไหม ถ้าเอ็งรักจริงไม่ยาก วารีรู้สึกขวยเขิน เมื่อเจอคำถามยิงตรงๆจากยายปาด ยายปาดพอมองออกจึงยิ้มกริ่ม วางแผนไว้ในใจ คืนวันที่สี่หลังจากคุยกับยายปาด สัก4 ทุ่มยายปาดก็พายเรือมาหาวารีที่ท่าน้ำ ตามที่นัดแนะกันไว้ วารีก็ห่อเอาผ้าเอาผ่อนมาด้วย มันจะดีหรือป้า พ่อแม่ฉันคงตีฉันตายแน่ ว่าเสนอตัวให้ผู้ชายถึงบนเรือนของเขา รู้ไปถึงไหนก็อายไปถึงที่นั่น ด้านได้อายอดโว้ยมาอย่าคิดมาก เกิดอะไรขึ้นข้ารับผิดชอบเอง และวารีก็ลงเรือนั่งข้ามฟากมากับยายปาด พอถึงตลิ่งบ้านครูสมภพก็พูดขึ้นว่า ขึ้นเรือนไปเลย พ่อกับแม่เขารับหมดแล้ว เข้าไปหาสมภพในเรือน หลานข้าคนใจดีไม่ไล่เอ็งออกมาหรอกเชื่อข้า พรุ่งนี้เกิดอะไรขึ้นค่อยว่ากัน อานุภาพแห่งความรัก ทำให้วารีสะกดใจ เดินขึ้นเรือนไปอย่างช้าๆ จนถึงบนบ้าน เธอเห็นแสงตะเกียงอยู่ในเรือนที่ครูสมภพกำลังอ่านหนังสืออยู่ เธอทำใจดีสู้เสือเดินข้ามประตูธรณีเข้าไป อ้าว วารี มาได้ยังไงเนี่ย ครูสมภพเห็นวารีหอบผ้าหอบผ่อนมาด้วยก็พอเดาได้ ทั้งตัวครูสมภพเองก็แอบชอบวารีมานานแล้ว แต่ไม่กล้าขัดใจพ่อแม่ ที่ไปขอลูกผู้พี่วารีไว้ ถ้าจะให้กลับฉันก็จะกลับเดี๋ยวนี้แหละจ้ะ วารีเอ่ยขึ้นด้วยสีหน้าเศร้าๆเพราะในใจก็หวั่นๆว่า ครูสมภพจะโวยวายแล้วไล่กลับ เมื่อมาแล้วจะกลับไปทำไม อยู่ด้วยกันนี่แหละ และครูสมภพก็ประคองวารีเข้าไปนั่งที่เตียง รุ่งเช้าเมื่อยายแป้นกับตาเพิ่มพ่อแม่ของครูสมภพลุกออกมาจากที่นอน ก็แลเห็นลูกชาย นั่งคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง ทั้งสองตกใจ ตาภพนี่มันอะไรกันลูก อ้าว วารีนี่เอง อะไร ยังไงกันเนี่ย ตาเพิ่มถามลูกชาย มันจะยังไงล่ะพ่อมึงก็ลูกชายเราโดนฆ่าไปกินแล้วสิ โอ้ยจะเป็นลม ยายแป้นเอามือกุมหน้าผากจนตาเพิ่มต้องประคองเข้าไปนั่งพัก พ่อแม่ ฉันได้เสียกับวารีแล้ว พ่อกับแม่อย่าขับไล่ไสส่งวารีเลย วารีเองก็เป็นคนดีขยันขันแข็งจนเล่าลือไปทั่ว ฉันเองก็มีเงินเดือนหน้าไร่เราก็มีมากอยู่ ช่วยกันทำช่วยกันเก็บหอมรอมริบ ฉันว่าอนาคตของพวกเราก็จะสบายนะพ่อ ยายแป้นได้สติคืนมาก็ด่ากราดเป็นฟืนเป็นไฟ ชะชะ ผู้หญิงหน้าไม่มีอย่างอาย บุกมาหาผู้ชายถึงในห้อง คิดจะจับลูกข้า เอ็งบอกมาเลยใครเป็นต้นคิด ข้าจะไปด่าล้างบาง ตาขวัญกับยายเรียมพ่อแม่เองใช่ไหม ว่าแล้วยายแป้นก็รีบลุกขึ้นเดินลงจากเรือนไปท่าน้ำ คว้าเรือพายข้ามฟากไปบ้านวารีทันที ตาขวัญยายเรียม ลงมาพูดกันให้รู้เรื่อง แกสองคนคบคิดกัน ให้ลูกสาวแกมาจับลูกชายข้าใช่ไหม ทำไมทำหมาหมาแบบนี้ อ๋อ เห็นลูกชายข้ามีเงินเดือนกินมีทรัพย์สมบัติ คิดจะจับฉลาดนี่ รู้ทั้งรู้อยู่ว่ามันมั่นหมายกับหลานแกไว้ ยังจะมาทำแบบนี้อีก มีความอายกันบ้างไหมพวกแกเนี่ย สันดานเสียจนก็จน ยังมาทำสันดานแบบนี้อีก ลงมาคุยกันให้รู้เรื่อง ยายแป้นตะโกนด่าดังลั่น เฮ้ยอะไรกันวะยายแป้นมาเอะอะด่าแต่เช้า ยายเรียมแกดูลูกสาวแกสิว่าอยู่ในห้องไหม เขามาด่าอยู่ว่า ลูกเราไปประเคนตัวให้ลูกชายเขา ไม่อยู่แต่เพิ่ม บรรลัยแล้ว นางลูกไม่รักดี สักพัก สมภพวารีและก็ยายปาดก็พายเรือข้ามฝั่งมาพร้อมกัน ยายปาดพูดขึ้นว่า ข้านี่แหละต้นคิดให้วารีขึ้นไปหาสมภพ ก็เด็กมันรักกัน ถึงวารีมันก็เป็นคนขยันอยู่กันไปเดี๋ยวก็ร่ำก็รวย มีทั้งนามีทั้งเงินเดือน จะด่าก็มาด่าข้านี่ สมภพมันก็หลานข้า ข้ารู้ว่าเด็กทั้งสองคนมันรักกันจะให้ทำยังไง แหมสู้รู้นักนะอีปาด ตาเพิ่มตะโกนมาจากบ้าน เพราะเป็นลูกผู้พี่ยายปาด แล้วจะให้กูทำยังไงกับฝ่ายโน้นมันหมายกันไว้แล้ว เขาไม่มาด่าถอนงอกูเหรอ แกก็เหมือนกันตาขวัญยายเหลี่ยม คงรู้เห็นเป็นใจกับลูกสาวด้วยหวังสมบัติข้าให้ลูกแกสบาย ทั้งตาเพิ่มกับยายแป้นรุมด่าตาขวัญกับยายเรียม รวมทั้งยายปาดกันไม่หยุดไม่หย่อน พ่อ แม่ ฉันเองก็รักวารีมาแต่เดิมแล้ว วารีก็เป็นคนดีขยันขันแข็งหาใครมาสู้ไม่ได้หรอก ฉันได้เสียกันแล้ว ทั้งฝ่ายโน้นเดี๋ยวฉันจะไปพูดกับเขาเองจ้ะ ให้ของที่มั่นหมายไปแล้วให้เขาไปเลย ทั้งตาเพิ่มกับยายแป้นก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็จำใจยอมรับลูกสะใภ้ทั้งที่ไม่เต็มใจ เรื่องเป็นแบบนี้น้องสาวข้าคงมาด่าแหกอกแน่ๆเลยเวรกรรมจริงๆยายเรียมอุทานขึ้นมา หลังจากนั้นข่าวคราวเรื่องนี้ก็กระชอนไปทั้งคุ้งน้ำ ฝ่ายน้องสาวยายเรียม ก็มาด่าทอพี่สาวทะเลาะกันจนถึงขั้นตัดพี่ตัดน้อง ว่าเป็นตัวการที่ทำให้ลูกสาวเป็นม่ายขันหมาก ส่วนยายแป้นก็ทำใจไม่ได้ที่เสียลูกชายไปให้กับวารี เมื่อต้องจำใจยอมให้มาเป็นลูกสะใภ้ ก็ด่าทอโคกสับไม่มีชิ้นดี ส่วนตาเพิ่มก็ไม่ได้พอใจลูกสะใภ้นัก แต่ด้วยความที่เป็นผู้ชายก็ได้แต่นิ่งเงียบ อีกใจหนึ่งก็รักลูกชาย คิดเสียว่าบุพกรรมทำกันมา ฝ่ายวารี ก็ไม่เคยคิดจะตอบโต้แม้แต่สักคำเดียว ด้วยความที่รู้ตัวเองว่ามาแบบไหน ก็สู้อุตส่าห์กัดฟันทน เพราะความรักสมภพ ถ้าลูกกูได้ลูกสาวบ้านโน้นคงจะสบายกว่านี้เยอะ ไม่ต้องมาช่วยทำนา กลับมาจากโรงเรียนก็ต้องออกนาออกไร่ เวรกรรมจริงๆ แทนที่จะได้กินหมูเห็ดเป็ดไก่ มานั่งกินปลาร้าค้างไห แกด่ากระทบกระเทียบวารีทุกวัน3 เวลาหลังอาหาร แกงส้มเนี่ยทั้งเปรี้ยวทั้งเค็มใครมันจะไปกินลง แม่เองเขาสอนทำแบบนี้เลย ถึงได้ยากจน มือเติบ เลยมารวยสักที นางกระทบกระเทียบไปจนถึงแม่ของวารี ก็อร่อยดีนี่แม่ฉันชอบ รสจัดจ้านดี ยายแป้นค้อนหมั่นไส้ลูกชายที่แก้ตัวแทนเมีย วารีเหมือนตกอยู่ในนรก แต่ไม่เคยปริปากบ่นให้ใครฟัง แม้แต่พ่อแม่ของตัวเอง ไงวาลี อยู่บ้านเขา ยายแป้นมีอาละวาดตลอดเวลาหรือ ปากยังกับตะไคร้ พออยู่ฝั่งนี้ก็ยังได้ยิน เฮ้อ พ่อกับแม่สงสารเองจริงๆรู้นิสัยยายแป้นอยู่ว่าเป็นคนยังไง ตาขวัญพูดกับลูกสาวเมื่อข้ามฟากมาหา ไม่มีอะไรหรอกพ่อ ฉันไม่คิดอะไรเลย แกจะบ่นแกจะด่าก็ช่างแก ฉันก็มีความสุขดี ฉันก็ไม่เคยนั่งงอมืองอตีน เจียมเนื้อเจียมตัวจ้ะ อดทนเอาเถอะลูกการสร้างความดีต้องอดทน ถ้าเราไปร้ายตอบเรื่องก็จะไปกันใหญ่ น้ำหยดลงหิน ทุกวันหินมันก็ยังกร่อนลูกเชื่อแม่ ความดีเท่านั้นที่จะเอาชนะทุกสิ่งได้ ยายเรียมพูดสอนลูกสาว ทั้งๆที่รู้ว่า จะต้องใช้เวลานานมาก เวลาผ่านไป3 เดือนเช้าวันนั้นวารีลุกเข้าครัวแต่เช้า แต่วันนั้นรู้สึกเวียนหัวบอกไม่ถูก ทำอะไรไม่คล่องมือ หยิบจับตะหลิวก็ร่วงมือเสียงดัง ทำอะไรให้มันเบาๆหน่อยของข้าวพังบรรลัยหมด เสียงยายแป้นแปรนขึ้นมาทันที เป็นอะไรไปวารี ครูสมภพได้ยินเข้าจึงเข้าไปถาม ฉันเวียนหัวคล้ายจะอาเจียนนะพี่ มามามางั้นนั่งพักก่อนเถอะเดี๋ยวฉันทำเอง ความที่เป็นลูกชายคนเดียวยายแป้นจึงสอนครูสมภพให้หุงหาอาหารตั้งแต่เด็ก กับข้าวกับปลาทำได้ทุกอย่าง เพราะเวลาพ่อแม่ไปทำนาทำไร่ ครูสมภพก็อยู่บ้านหุงหาไว้ให้พ่อแม่ แม่อเซาะผัวตอนข้าท้องข้าก็ลุกขึ้นมาทำทุกอย่างไหว แค่นี้มันไม่ตายหรอก สมภพกับวารีได้ยินเข้า ก็ดีใจ จริงหรือแม่ สมภพถามยายแป้น อาการนี้ก็มีแต่คนท้องเท่านั้นแหละ สมภพกับวารีดีใจมากที่จะมีลูกคนแรก ส่วนตาเพิ่ม แม้จะไม่ค่อยชอบลูกสะใภ้แต่ก็ดีใจมากที่จะมีหลานไว้อุ้ม ฝ่ายยายแป้นในใจลึกๆแล้วก็ดีใจที่จะมีหลานเหมือนกัน แต่ก็ยังสงวนทีท่า ปากก็ไม่เคยหยุดเหน็บแนมลูกสะใภ้ ตอนข้าท้องนาไร่ก็ไปทำงานให้มันแข็งเข้าไว้ ลูกจะได้แข็งแรง วารีรู้สึกแช่มชื่นหัวใจ เธอกัดฟันทำงานทุกอย่าง ทั้งนาไร่งานในบ้าน ความที่เป็นคนมือบอน ในบริเวณบ้านก็ปลูกผักเกือบทุกชนิดไว้กิน จนยายป่าถึงกับเอ่ยปากพูดว่า ทางจะไม่มีให้เดินอยู่แล้ววารีเอ้ยเอ็งนี่มันขยันจริงๆหลายเดือนผ่านไปท้องวารีก็แก่ใกล้จะคลอดเต็มทีแต่ก็ยังทำงานตามปกติ ตักน้ำพาฟืน วันนี้เธออยู่บ้านกับยายแป้นสองคน ตาเพิ่มไปดูนาส่วนสมภพก็ไปสอนหนังสือ ระหว่างที่วารีกำลังทำธุระอยู่ใต้ถุนบ้านอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงดังโครมบนบ้าน นางตกใจก็รีบเดินอุ้ยอ้ายขึ้นไปดู เห็นยายแป้นนอนหมอบอยู่ก็รีบเข้าไปแม่แม่เป็นอะไรจ๊ะ เออเป็นลม เอายาดมในฉันมาให้หน่อย วารีก็รีบไปหยิบเอามา ยายแป้นดมไปได้สักพัก ก็ค่อยๆดีขึ้น และวารีก็พยุงแม่ผัวไปนอน แม่นอนพักก่อน พร้อมทั้งเอาพัดมาพัดให้แม่ผัว เออข้าดีขึ้นแล้วจะนอนพักเอ็งจะไปทำอะไรก็ไป นางตวาดลูกสะใภ้ จ้ะจ้ะแม่มีอะไรก็เรียกฉันนะ นางไม่ตอบ และวารีก็ลงไปทำธุระต่อ ส่วนตาเพิ่มกับยายแป้นก็เห่อหลาน ครบกำหนดวารีก็คลอดลูกชาย สองผัวเมียดีใจกันมาก ส่วนตาเพิ่มกับยายแป้นก็เห่อหลานแต่ยายแป้นเป็นคนทิฐิสูง ความเกลียดชังลูกสะใภ้ก็ยังไม่ลดหย่อนลง วันนี้ไปดูนาหน่อยนะวารี เอาข้าวไปให้ตาเพิ่ม อยู่ที่นาท้ายบ้านด้วย ไม่ต้องฝากลูกให้ข้าเลี้ยงนะ อยากมีก็ต้องเลี้ยงเอาเอง ข้าเลี้ยงให้2 เวลาแล้วพอ วารีก็ต้องอุ้มลูกแดงๆกระเตงไปด้วยกัน ไหนจะเอาข้าวไปให้พ่อผัว และย้อนกลับมาดูนาอีกแปลงหนึ่งที่อยู่ไกลกัน นางก็อดทนไม่เคยปริปากบ่นสักคำเดียว ด้วยความเป็นคนใจบุญสุนทานชอบช่วยเหลือคน จึงเป็นที่รักของคนในบางนั้น ซ้ำยังเป็นคนอารมณ์ดีไม่เคยมีใครเคยเห็นวารีโกรธสักครั้งเดียว ถ้าเธอไปช่วยงานบุญงานบวชที่ไหน ใครๆในละแวกนั้นก็จะได้ความสนุกเฮฮาขำขันกันมาจากปากของวารีเสมอๆนี่วารีแม่ผัวร้ายๆแบบยีแป้นน่ะ แกไม่เบื่อบ้างหรือ ปากยังกับตะไก่ขนาดนั้น เป็นฉันละก็ได้ตบกันตายไปข้างหนึ่งแล้ว เพื่อนสาวของวารีถาม ฉันเฉยๆอ่ะ ฉันไปหนี้บุญคุณแกต่างหาก ที่ให้ดอกจำปีฉันมาหนึ่งดอกหอมหอม เพื่อนของเธอรู้ความหมายนั้นทันที เลยขำกันยกใหญ่ จวบจนวารีท้องลูกคนที่สองก็ยังต้องทำงานหนักเหมือนเดิม แต่เพิ่มนั้นเลิกรังเกียจลูกสะใภ้ เพราะเห็นว่าเป็นคนดีขยันขันแข็ง ไม่เคยต่อล้อต่อเถียงตัวเองกับยายแป้นเลยแม้แต่สักครั้งเดียว ก็ลองมาเถียงดูสิแม่จะด่าให้กลับบ้านไปเลยยายแป้นพูด วารีอยู่กินกับสมภพจนมีลูกชายถึง3 คน ตาเพิ่มกับยายแป้นรักหลานทั้งสามมาก ตาเพิ่มเอง ระยะหลังมานี่เริ่มเจ็บออดออดแอดแอด แม่แป้น นี่มันก็หลายปีแล้วจนหลานชายคนโตจะเป็นหนุ่มแล้ว เลิกรังเกียจวารีมันสักทีเถอะ เราจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขก็ไม่ได้ มันก็เป็นคนดีไม่มีด่างพร้อยเลยตั้งแต่มาอยู่กับลูกเรา แกจะโขกแกจะสับจะด่าจะว่าแกล้งสารพัดก็ไม่เคยปริปากบ่นเลยแม้แต่คำเดียว ให้ไปหาทุกหัวเมืองก็หาไม่ได้คนแบบนี้ขยันอดทน อารมณ์ดีตลอดเวลา ดูแลลูกหลานเราอย่างดี แม้แต่แกกับข้าก็ไม่เคยนึกรังเกียจสักนิดเดียว มันจะรังเกียจแกกับข้าได้ยังไง ในเมื่อมันข้ามมาหาลูกเราเอง ลองถ้าเราไปขอมันมาเป็นเมียลูกเราสิ หรือว่ามันไม่ยากไม่จน มันคงด่าเราสองคนปีป่นไปแล้วแต่เพิ่ม ยายแป้นโต้กลับ ความมีทิฐิรังเกียจลูกสะใภ้ไม่ได้คลายไปสักเท่าใด ถ้าจะวัดกันก็คงจะเหมือนเมล็ดมะเขือหนึ่งเมล็ดที่หลุดไปจากในลูกมะเขือทั้งหมด เห็นดีหน่อยหนึ่งก็คือมีหลานให้อุ้มซะมากกว่า วารียิ่งมีอายุเพิ่มมากขึ้นก็ยิ่งขยันทำงาน วารีเบาๆหน่อยเถิดงานการในบ้านนอกบ้าน แก่ขึ้นทุกวัน เดี๋ยวแก่ตัวไปกว่านี้มันจะไม่ไหวเอานา ครูสมภพพูดกับเมียด้วยความเป็นห่วง ฉันยิ่งทำฉันยิ่งมีความสุขจ้ะพี่ ทุกวันนี้ฉันมีความสุขมาก ลูกเราก็โตกันหมดแล้วอีกหน่อยก็แยกย้ายไปมีครอบครัว ฉันไม่อยากให้ถึงวันนั้นเลย ไม่อยากให้ลูกออกไปจากอก มันจะเป็นไปได้ยังไง ถึงคราวก็ต้องแยกย้ายไปดำเนินชีวิต ขอให้มีอยู่กับเราสักคนหนึ่งก็พอแล้ว ครูสมภพพูดขึ้น ตาเพิ่มป่วยหนักขึ้นแล้วก็จากลูกหลานไป เหลือแต่ยายแป้นที่ยังอยู่ ก็แสดงฤทธิ์แสดงเดชกับลูกสะใภ้ไม่เคยว่างเว้น นี่วารี เสื้อผ้าเต็มตะกร้าเหม็นหมดแล้ว ยังไม่เอาไปซักอีก บ้านเองเขาเก็บหมักหมมไว้แบบนี้เลย ยายเรียมแม่เองสอนลูกแบบนี้นี่เองถึงไม่เจริญสักคน ยายแป้นพูดชอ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 ด วารีก็ไม่สนใจคำด่าคำทอ เดี๋ยวฉันจะเอาไปซักเดี๋ยวนี้ละจ้ะ หลายปีต่อมายายแป้นเริ่มป่วยเป็นอัมพฤกษ์ เดินเหินไม่ได้ ซีกซ้ายขยับเขยื้อนไม่ได้เลยพูดก็ไม่ชัดซ้ำบางครั้งยังหลงหลงลืมลืม แกนอนสมอยู่ ก็เป็นหน้าที่ของวารีต้องคอยป้อนข้าวป้อนน้ำ ซักผ้าขี้สีผ้าเยี่ยว ถ้าครูสมภพกลับมา ถึงจะไปทำงานอื่นได้ มันจะฆ่าแม่ ช่วยแม่ด้วย ไม่รู้ความหลงลืมหรือความเบลอของแก หรือความที่เกลียดลูกสะใภ้ ขนาดป่วยยายแป้งก็ยังคงใส่ร้ายลูกสะใภ้ หาว่าจะฆ่าแก แม่ไม่มีใครทำอะไรหรอก วารีเขาก็รักแม่นะ ไม่งั้นเขาจะมาล้างก้นเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้แม่ได้หรือ นางได้ฟังลูกชายพูดเช่นนั้น ก็เริ่มปรงตกคิดขึ้นได้ ตอนกลางวันเมื่อเวลาผัวไม่อยู่ วารีก็จะเฝ้าคอยปรนนิบัติยายแป้น บางครั้งก็โดนเคลี้ยงด้วยของแต่ละอย่างที่อยู่ใกล้มือแก เพราะวารีทำให้ไม่ทันใจ คนขี้เกียจ พร้อมทั้งด่าไปด้วยแบบไม่ค่อยจะชัด จนเกือบถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ยายแป้นนอนทรมานมาหลายปี ค่ำวันนั้นสมภพไปราชการต่างจังหวัดเด็กๆก็เข้านอนกันหมดแล้ว ส่วนวารีนั้นตั้งท้องอ่อนๆลูกคนนี้ห่างจากพวกพี่ๆหลายปีก็จะเรียกได้ว่าลูกหลง เห็นอาการยายแป้นไม่ค่อยดี ก็มานอนปรนนิบัติอยู่ใกล้ๆ วันนั้นแกรู้ตัวว่าแกคงไม่ไหวแล้ว แต่ก็เหมือนปาฏิหาริย์ดูอาการแกดีขึ้น พูดชัดเจนขึ้น เหมือนที่คนโบราณเขาบอกว่า ถ้าใครป่วยหนักใกล้จะตาย อาการก็จะดีขึ้นมาทันที เอาไว้ให้สั่งลา แกพยายามที่จะลุก วารีเห็นเข้าก็นึกดีใจ แม่ ทำไมวันนี้แม่ดีขึ้น แม่ใกล้จะหายแล้ว แล้วก็ช่วยพยุงยายแป้นขึ้นมา ยายแป้นมองหน้าวารี และพูดด้วยน้ำเสียงคมชัดกว่าเดิม
เอ็งโกรธ เอ็งเกลียดข้าไหมวารี ที่ข้ารังเกียจเอ็ง ไม่เคยพูดดีทำดีกับเอ็งเลย
ไม่เลยจ้ะแม่ ฉันไม่เคยโกรธ ไม่เคยเกลียดแม่เลย ฉันผิดเอง ที่ฉันมาอยู่กับพี่สมภพ แค่นี้ฉันก็ผิดเต็มๆแล้ว แม่จะดุจะด่าฉันอย่างไร ฉันก็ไม่ขัดไม่เคืองเลย
เอ็งนี่เป็นคนดีแท้ๆ ข้าคงจะอยู่ไปอีกไม่นานหรอก อโหสิกรรมให้ข้านะวารี เอ็งก็ได้พิสูจน์แล้วว่า เอ็งเป็นผู้หญิงที่ดีคนหนึ่ง เป็นศรีสะใภ้ จะหาใครในบางนี้เทียบได้ยาก อโหสิให้แม่นะ
วารีไม่ได้พูดอะไร ได้แต่ยิ้มแล้วก็พยักหน้า2 วันต่อมาอาการยายแป้นก็ทรุดลง และจากไปอย่างสงบ คนที่ร้องไห้มากที่สุดก็คือวารี เพราะเธอคิดว่าเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตและเป็นครั้งแรก ที่แม่สามีดีกับเธอ ยอมรับตัวเธอ เป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิต อีก4 เดือนต่อมา วารีก็คลอดลูกชายคนสุดท้อง ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความสุขตลอด พร้อมกับครอบครัวของเธอ จนลูกชายทั้งสี่มีครอบครัว มีหลานให้อุ้มหลายคน ชีวิตของวารีแทบจะเรียกได้ว่าไม่มีความทุกข์ เพราะเธอยอมรับทุกอย่างกับชะตาชีวิตด้วยขันติ และมองโลกในแง่ดี